สัจธรรมว่างมีครั้งที่ 68 เรื่องหมุนมีเกิดเป็นไร้การเกิด ท่านคงโหย่วฮันเหยินเมตตา เมื่อวันที่ 3 ธันวาคม 2563 สวัสดีองค์เดิมแห่งญาณตนที่เคารพ เช้านี้พบกันในความว่างแท้ ขอสำนึกคุณและยอมรับความผิดบาปต่อองค์เดิมของทุกท่าน การกราบสวัสดี การสำนึกคุณและการยอมรับผิด คือต้องการผันสิ่งที่อัตตารับรู้ที่อยู่ข้างในให้มีไม่มี ว่างไม่ว่าง ว่างไม่ว่าง มีไม่มี มันคือลักษณะที่แท้จริงของฟ้าดินจักรวาล คือลักษณ์แท้ไม่ปลอม ลักษณ์แท้ไร้ลักษณ์ คือลักษณะที่ไม่มีที่ใดไม่ใช่ลักษณะ คือลักษณ์แยบยล วันนี้เราจะมาทำความเข้าใจสภาวะดั้งเดิม ความดั้งเดิม ก่อนอื่นเรามาทำความเข้าใจข้างในสิ่งรับรู้ของพวกเราล้วนจำวัตถุ จำวัตถุแล้วจึงเกิดการใช้ใจ เพราะข้างในจิตใจเกิดปฏิกิริยาขึ้นมา มีเรื่องถูกผิด นินทา มีฉันมีเขา ซึ่งมันคือวัตถุที่อยู่ในจิตใจ ทำให้ใจเกิดความคิด ดังนั้นพวกเราต้องเข้าใจความล้ำค่าของชีวิต ความล้ำค่าของชีวิตคืออะไร พระวิสุทธิอาจารย์ไตรโลกบอกพวกเราถึงโฉมหน้าดั้งเดิมที่แท้จริง มีไม่มีก็ว่างไม่ว่าง ว่างไม่ว่างมันก็มีไม่มี มีไม่มีก็คือว่างไม่ว่าง ว่างไม่ว่างก็คือมีไม่มี พวกเราได้รับมหาธรรมของหลักธรรมสากล ก็คือสิ่งที่จำได้ทั้งปวงจากภายนอกเข้ามา มันล้วนมีใหญ่เล็กในนอก ก็เพราะมีใหญ่เล็กในนอก มันจะมีอยู่ตลอดได้อย่างไร มันคือรูปลักษณ์ว่าง มันคือวิถีว่าง เราจึงเอาไม่ได้หนึ่งวิถี เอาไม่ได้หนึ่งรูปลักษณ์ ขอย้ำอีกครั้ง สิ่งที่เราจำได้ คือมีไม่มี ว่างไม่ว่าง ว่างไม่ว่าง มีไม่มี พวกเราศึกษาหลักธรรมสากลไร้การเกิด แต่ทำไมพวกเราไม่เอาไร้การเกิด หรือไม่เอาอมตะ พวกเรากลับไม่รู้อะไรเรียกว่าไร้การเกิด ไม่มีเกิด อะไรเรียกว่ามีเกิด ทำไมพวกเราต้องมีใจ มีใจก็คือมีเกิด ดังนั้นชีวิตคนเราจึงเกิดเกิดดับดับ ดับดับเกิดเกิด พวกเราอยู่ท่ามกลางเกิดตายสองขั้ว มีการเวียนว่ายเป็นอนันตชาติแล้ว เพราะพวกเรามีการเกิด ในฟ้าดินจักรวาล มีอะไรบ้างที่เกิดแล้วไม่ดับ ดับแล้วไม่เกิด มีอะไรที่เกิดแล้วไม่ต้องรับกรรมสนอง แน่นอนมันต้องรับกรรมสนองต่อเนื่องกัน ต้องเกิดต่อเนื่องกัน พวกเรามีแต่เกิด เกิด เกิด ไม่เคยดับ พวกเราไม่สามารถดับ เพราะพวกเรามีเกิด มีเกิดย่อมมีดับ มีดับย่อมมีเกิด มีเกิดย่อมต้องปรากฏรูปลักษณ์ออกมา มีรูปลักษณ์ย่อมมีลักษณะผลกรรมตอบสนอง มีกฎแห่งกรรม มีกฎแห่งกรรมก็มีเกิด มีเกิดก็เกิดความมี ความมีก็มีเกิด เกิดเกิดไม่ดับ ซึ่งเป็นปัจจัยผลกรรมสนองไม่หยุด มีเกิดจึงมีมา มีไป มีไป มีมา ดังนั้นคนทั้งโลกมีเกิด จึงมีมา มีไป แต่ละคนมาไม่เหมือนกัน ไปไม่เหมือนกัน เพราะความจำในความว่าง คือการยึดติดสิ่งรับรู้ที่เป็นเมล็ดพันธุ์วัตถุ รูปลักษณ์วัตถุ วิถีวัตถุ ล้วนคือวัตถุ ทุกความคิด ทุกอารมณ์ ทุกสภาวะ ล้วนมีเกิด เพราะความมีก็มีเกิด แค่มีก็มีเกิด แค่มีก็มีเกิด ต้องมีไม่มีก็ไร้การเกิด อนันตชาติมา พวกเราถูกวัตถุอัดอยู่ข้างใน รบกวนอยู่ข้างใน ผูกมัดอยู่ข้างใน เกี่ยวอยู่ข้างใน เกี่ยวจนไร้ขอบเขต ติดอยู่ข้างในสิ่งรับรู้มากมาย นับไม่ถ้วน ดังนั้นจึงต้องขอร้องเธอ อย่าเก็บคำพูดนี้ไว้ในใจนะ ก็เพราะติดอยู่ จึงใส่ไว้ในใจ ไม่ใส่ไว้ในใจก็ยังอยู่ เพราะมันมีไม่มีว่างไม่ว่าง มันกลับไปที่ไร้การเกิด จะกลับคืนสู่ไร้การเกิดไม่ใช่ง่าย ล้วนมีเกิด มีเกิดก็คือยึดติดรูปลักษณ์ ติดลักษณะ อาศัยการเห็นเป็นจริง การเห็นกลายเป็นหลง การเห็นกลายเป็นโง่เขลา จับเอารูปลักษณ์ที่เห็น ไม่รู้ว่ามันคือมีไม่มี ไม่เข้าใจ ดังนั้นความทุกข์ของชีวิตอยู่ที่มีเกิด มีเกิดก็มีดับ มีมาก็มีไป เกิดดับเกิดดับไม่หยุด เพราะจิตของแก่นแท้ไม่ตาย จิตไม่เกิดไม่ดับ จิตภายในสามโลกเป็นฟ้าวัตถุ รูปลักษณ์วัตถุ วิถีวัตถุ โลกแห่งวัตถุ เรียกว่ามีเกิด มีหนึ่งวัตถุก็มีเกิด ถ้ามีเกิดก็มีที่หมาย มีที่หมายก็มีเกิด ที่หมาย มีไหม เอามาให้ดู ไม่มี มันคือรูปลักษณ์และธรรมวิถี รูปลักษณ์และธรรมวิถี คือมีไม่มี ว่างไม่ว่าง พวกเราใช้มันเท่านั้น พวกเรามีความทุกข์ กัดกลุ้ม เสียใจ เพราะไปจับมีเกิด จึงอยู่ในสามโลก ถูกรูปลักษณ์วัตถุ เมล็ดพันธุ์วัตถุ ความจำวัตถุ ทำให้พวกเรา ยุ่งเหยิง วุ่นวาย สับสน งงงวย จิตใจว้าวุ่น เลอะเลือน ปวดหัว ดังนั้นพวกเราต้องเอาวัตถุหมุนให้มีไม่มี ก็ไร้การเกิด ไร้การเกิดก็คือโฉมหน้าดั้งเดิม ว่างแท้แยบยลมี แยบยลมีว่างแท้ ได้เอาสิ่งที่จำได้ เช่น รูปลักษณ์วัตถุ ฟ้าวัตถุ วิถีวัตถุ หมุนเป็นมีไม่มี ว่างไม่ว่าง ใจก็ถูกหมุนออกไป ใจไม่ได้ติดที่วัตถุ ใจไม่ถูกวัตถุกีดกั้น ดังนั้นไร้การเกิดก็คือสภาวะดั้งเดิม พวกเราต้องเอาไร้การเกิด จะกลับคืนสู่ไร้การเกิดไม่ใช่ง่าย ไร้การเกิดก็คือหลักธรรมสากลไร้การเกิด กลับคืนสู่ญาณตนของความว่างเดิม กลับสู่โฉมหน้าดั้งเดิมที่แท้จริง รูปกายแยบยล ธรรมกายแยบยล อยู่ทุกที่ ไม่อยู่ทุกที่ ดังนั้นจุดเป้าหมายของการบำเพ็ญธรรม พวกเราจากมีเกิด หมุนไปถึงไร้การเกิด ไร้การเกิดคือสภาวะดั้งเดิม ไร้การเกิดเรียกว่ามีไม่มี ว่างไม่ว่าง วันนี้ขอผูกบุญสัมพันธ์แห่งธรรมเพียงเท่านี้ สำนึกคุณและขอบคุณทุกท่าน สวัสดี